อย่ามาตีกู
กูดึงมึง
ทำหมดแล้ว
What the fuck
เดี๋ยวกูจะเอามึงขึ้นที่สูง
มันไม่ไปอยู่แล้วปะวะ
ตรงนี้ก็ได้ ไปสิเพื่อนทำไมจะไม่ไป
มันดึงได้นิดนึงอะ
มันไม่ได้
นี่ไง
นี่ไง
เอาเหรอ
<laughs>
Minecraft รู้จักหรือเปล่าแก Minecraft Minecraft
ฝนตกมันต้องเข้าบ้าน
ถ้าซอมบี้มากูก็ไม่ช่วยนะ
เออ
ปล่อยให้มันโดนซอมบี้แดกแม่งเลยโอ้ย
อะไรวะ
<laughs> อะไรวะ
เหี้ยอะไร
ไหนเริ่มด้านบนมันมีอะไร ถ้ามันมีฐานจะขุด
ตัดเลย ลง ขึ้นจากข้างบนก่อนก็ได้เห็นซ่องไหมก็ไปเลย
ฮะ
ตามนั้นเลย
เห็นซ่องไหมเหรอ
มีซากกระต่ายที่กู
ต้องเลยปะ
อย่างนั้นเลย
นี่ซากกระต่ายที่กูทิ้งไว้
โคตรจัด
นะเดี๋ยวนะอันนี้นี่ทางนี้ก็เข้าได้
ต้องทำอะไรอะ
เข้ามาเลยปอมเม่3 2 1
ผมถามตรงนี้
เออ
เฮ้ย
น้ำอีก
ไอ้เหี้ยแม่งตามกูไอ้สัส
อะไร
ไปด้วย
เออก็ให้มันไปด้วยดิ
ไปยัง
ตามเหรอ
ยัง
แม่งไม่เดินไปก่อนด้วยนะไอ้เหี้ยรอกูไว้
ไม่มีทอสเปล่า
มี
มันมีแต่มันไม่ไปก่อนเอา
กลัวความมืด
<laughs>
กู
กลัวความมืดว่ะปาน
กูคิด
มันไม่ตายหรอกเออ
ตั้งโล่ก่อน ถ้าไม่ใช่ creeper
กลัวอะไรก็ตั้งโล่ไว้
ถ้า creeper ไปเลย
เลิกรับตังค์ไม่ทันเลย อย่าทิ้งกู
หัดลงถ้ำคนเดียวบ้าง
ลงไปแล้วขึ้นจำทางขึ้นไม่ได้ไง
เฮ้ยสปาวเพื่อนสปาวสปาว
เออแจ่มเลย
กูก็ไม่ได้ไปไหนกูอยู่ใกล้ๆแหละกูแค่เดินสำรวจ
สปาวซอมบี้
ทางนี้ตันครับ
โอ้อย่างนี้ก็มีที่ปั๊มเวลดีอย่างนี้
เออใกล้บ้านนี่แหละขี่มาแป๊บเดียวดี
เอาเป็นสปาวเปล่าๆไม่มีไม่มีหีบอะไรเลย
เอา
<laughs>
แต่
สปาเปล่าเหรอ
สปาวยังมี
เออ สปาแบบซอมบี้แค่อันเดียวอะหีบเผิบแม่งไม่มีเลย
อะไร อ๋อนึกว่าสปาวเปล่าแบบสปาวเปล่า
มันแหลกๆว่ะ โอ้โห
มาทะลุข้างล่าง
แจ่มเพื่อน
ไปทางนี้แหละ
ไปกินต้าน
ไหนอ่ะ
กี้ไงไม่เห็นเหรอ
ไม่นะไม่ได้ดู
นี่ไง
เฮ้ย
เออ
ไอ้สัตว์
อ้าว
มีคนแตะ
แหลก แหลกได้ที่เลยเฮีย
เห็นฐานแม่งมันเหยียบซิปโคตร
นี่ไง ดาบกูหายไม่หายไม่
กูเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ดาบไม่หายอย่างอยู่ครบหมดใครทักมาวะ
โอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย สักครู่สิเพื่อนรีบไปไหนฮะผ่านสู้ก็ได้มะ
โอ้ยังดึกอะ
อืม
เออยังลึกเลย
ปักโลกก็เอาไม่อยู่จริงได้เพราะมันลุมกูเนี่ย
เออมันกลางคืนแล้ว มันหมดแล้วตันละ
เดี๋ยวนะ โอ้โห
ตามกูมาอีขี้ค่ะ
อ้าว
นี่ไง
โอ้โห
เนี่ยของ
กูจะลงไปแล้วไอ้เหี้ยตรงไหนมัน
ไอ้สัตว์
อะไรวะ
ทำไมรู้สึกว่ามัน
พวกมึงอยู่ไหนกันนี่
คิวแม่งอันตรายกว่าเพื่อนวะ
เออ
ไอ้สัตว์
ไม่คิวมัน adventure จัง
ไม่มีใครอยู่ไงเฮียพวกมึงไปไหนกันไม่รู้กูบอกมาทางนี้
โอเคกูอยู่ห้องโถงว่ะ
อยู่คนเดียวเหมือนกันเลย
มาทางนี้แม่งก็ไปทางอื่น
เออแจ่มแจ่มเลย
โอ้โหเฮีย
ผ่านไปกี่โลดี
ขุดไปเลยขุดไปเยอะเลย มันต้องใช้มึงมีไม้ในตัวปะเนี่ย
มี
เออ
กูมีโต๊ะคราฟด้วยเอาไหม กูมีที่นอน
กูมีที่นอนพร้อม
มี
อ้าว
สงสัยแม่งติดการเดินทางโดยที่มีเตียงแล้วแหละไอ้เหี้ย
ถ้ามันจะไม่จำเป็นต้องนอน
เอาไว้ save ไง
อ๋อไป save แล้วมันก็ได้อยู่
เออ
เอาไปคะ
ได้อยู่
ไม่ตามกูแล้วเหรอ อ้าว
<laughs>
อ่ะ
เอามันก็อยู่กับกูนี่หว่าฮัลโหล
แล้วใครอยู่กับมึงอะ
กูขุดฐานอยู่ แป๊บแป๊บลูกพี่
กูเห็นข้างล่างนะผม
เดี๋ยวนี้แม่งเราเป็นคนเอาถ่านมา
ด้านล่างเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ประหลาด
ใช่
ลงไป-40ไปแล้วเหรอ
ก็
เอาดินหาย
-20ตอนนี้
อยู่แถวนี้แหละกูมา
แป๊บนึง
โอเค
ปักซ้อนให้มันสว่างเฉย
แล้วมีคนปักทอดด้วยนี่ ปอมมี่อ่ะ
โอเค
น่าจะปอมมี่
มึงมีถังน้ำไหมเนี่ย
นี่
ไม่มี
มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ
โอ้ไม่
มีแต่ตัว ไม่มี อะไรแบบแบบ
ขอดมขอดม
อะไรแบบแบบวะ
เต็มแรงมึงที่หลัง
เอ้ย แตก
เบดล็อก
เอา
อะไรวะเนี่ย
อ้าวไอ้สัตว์ skeleton
เกิดอะไรขึ้นเว้ย
ยิง
เออ
เม่
มากันสองสามตัวเลย
เป็นเปล่าวะ
โอเค drop ของมึงอยู่แต่มันไม่ drop โล่ให้มึงละ
อะไรนะ
สลามแบบเด็กน้อยเล่นนะ
ไม่
เพชรเนี่ยขุดนะ
เพชรไหน
มึงเจอมึงก็คนเลย
ไม่ได้ตายนี่ไงบอกตายของร่วงหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเวล7
จริงๆอ่ะเวลมันอยู่กับซอมบี้ด้วยนะส่วนหนึ่ง
โอ้เรามาถึงชั้นนี้แล้วเลย
อันนี้ปอมเม่เสื้อมึงหมวกมึง
อ่ะ แล้วดินไปไหนอะ
ธนู แล้วก็
ไม่ไป
มีอะไร
มา
ต่อ
บ้างนะ
มีแค่นี้แหละ
อะไร
ตอนนี้ตากล้องเรา
เราไว้ทำไฟแช็ก
ตากล้องมีอยู่สองคนอยู่
อ๋อเหรอ
เออ
ด้วยกัน น่าจะแบ่งไปสักคนหนึ่ง
ทิ้งอะไรดีวะตอนนี้
ตากล้องฝั่งนู้น
เออ
อย่าทิ้งกูก็พอไอ้สัตว์
เมียกูไม่ใช่เมียแม่งไอ้สัส
เด็กข้างไก่ไง
เด็กข้างสาย
หกก้อน
โอ้โหดิน
เอ้าใส่ไม่พอว่ะเดี๋ยวครับเตาใหม่
ดิน
เอาเท่าที่
มึงต้องจัดการมึงแล้วแหละ
ได้
เอาทำไมมันมาหากูอะ
มึงตีตีตีอีปา
อะไร
อะไรวะ
เอ้า
เหี้ย
มึงไม่ตั้งโล่อ่ะ
แตก
เอาทำไมตายอ่ะ
ไม่ตั้งโล่มึงต้องกดนั่งก่อนมึงเมื่อกี้มึงโดดอ่ะ มึงจำทางได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
พอเมย์กูว่าคราวหน้าเราต้องแบ่งเป็นสองสองสองแล้วล่ะ
โอ้
อ่ะ
จริงแล้วก็แบ่งสองสอง
คู่ปาน
ทำไม
คือตากล้องคนละคนไงตากล้องคนละคน
ยังไงอ๋อ
เนี่ย
มาสลับคู่สลับคู่
อู้
คู่ดินกับคู่ป่าแม่งโคตรกัดกันเลย
ไอ้นี่
ให้มันมาเอาของก่อนที่หลัง
ให้มาเอาของก่อนโอเค
เออเออขึ้นมาขึ้นมาให้มาเอาของขึ้นมาให้มาเอาของ
เออ
แล้วก็รอป่านเดินลงไป
ไงวะ ทางบ้านดีไปซีไปทาง
<laughs>
เหี้ย
น่าจะทางนี้ปะ
อะไรมาเนี่ย
โอโอ
ฉันลามาชอบครับคุณ
ตอนนี้สลามมันชอบ
เออ ไอ้สัส
<laughs> โดน
อะไรวะเนี่ย
โดนสลามงับแล้วเนี่ย
เอา
ทำไมวันนี้มันยุ่งยากกัน
เอาลูกพี่
อะไรวะเนี่ย
วะมันไม่เหมือน
ทำอะไรกัน
สลามมันชอบงับคุณ
มีแต่คน
เออเอาป่ามาด้วยนะ
อ้าว
เอา
ยังไม่มาอีกกันอีกเลยโอ้โห
อ้าวพวกมึง
เอามา
เหรอ
ใกล้ขึ้นยังวะของเต็มยังเนี่ย
อยู่
ก็
ตัดไว้ก่อน
มันเหลือกี่ช่องวะนี่ ก็เหลืออยู่สองช่องอ่ะ
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์ creeper
น้องคิม
รีบมาอยู่ตรงนั้น
เก็บของไว้เลย เก็บของแล้วขึ้นไปเลยปาน
เออเดี๋ยวจะขึ้นแล้วแหละงั้นขึ้นเลย
ของอ่ะ
เอา
เก็บเลยไอ้ขยะที่เป็นเนื้อเน่าหรือตาแมงมุมอะทิ้งไปเลย
เราต้องไปดูมันไหม
เราต้องไปเอาของมันใช่ไหม
เออ
ตามพ่อแม่ไปเนาะเออวิ่ง
วิ่งเหรอ ไป อยู่
ตรงมาเลยเพื่อน
ถึงบ้านแล้วใช่ไหม
เออใช่แล้ว
โอเคกูกำลังกลับบ้าน
คิวอยู่บ้านหรืออยู่ไหนนี่
กำลังวิ่งเข้าบ้าน
นอน
เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Minecraft Story part ที่ 2 ของเรานะครับ ลง dungeon โอ้โห บอกเลยว่าตายกันรัวๆ <laughs> ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผลงานของผมไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัพคลิปต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับกับเกม Minecraft EP ที่ 3 กับโจรบุกบ้านนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย